เก็บภาษีเยอะๆนะครับแล้วก็เอามาเป็นสวัสดิการให้กับคนที่ตกงาน คนที่พิการ คนที่ คนจนนะฮะ
ครับ
เอามาให้ช่วยคนที่ยากจนตกงานพิการ ซึ่งดูแล้วเนี่ย ก็ดีนะฮะแล้วก็นัก วิชาการเราก็รู้สึกชื่นชม ว่าเออมันควรจะเก็บภาษีมาแล้วก็จัดสวัสดิการให้รักษาพยาบาลฟรี นะครับเออได้เล่าเรียนฟรี
ครับ ครับ
นะตกงานก็มีงานทำ
ครับ
อันนี้คือมองในแง่ดีนะครับทางยุโรปทำมาก เอ่ออังกฤษแล้วก็สแกนดิเนเวียแต่ว่าตอนหลังอังกฤษก็เลิก
ครับ
สแกนดิเนเวียก็เริ่มเลิก
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่าการเก็บภาษีคนรวยเนี่ย เอาไปสร้างสวัสดิการคนจนเนี่ยผมว่าทั่วโลกนี่เขาเห็นด้วยหมดนะครับแต่ถ้าเป็นว่าการเก็บภาษีคนขยัน
ครับ ครับ
แล้วไปช่วยคนที่ขี้เกียจ
ครับ
ไม่ทำงานแล้วแบมือขออย่างเดียวเนี่ย
อ๋อฮะ
ประเทศนั้นก็จะล่มจม
ครับ
คนขยันเนี่ยก็จะ ไม่อยากไม่ขยันนะฉันขี้เกียจดีกว่า คือในบางประเทศเนี่ยก็เก็บภาษีคนขยันใครทำงานเนี่ยโดนภาษีหนักมาก
ครับ
นะครับ คนทำงานก็หมดกำลังใจแล้วก็คนตกงานเนี่ยคือคนไม่ไม่ได้ตกงานจริงอะนะฮะคือแกล้งทำตัวเองตกงาน
ครับ
อยู่เฉยๆเนี่ยก็มีเงินทองใช้จ่ายสบายเลย
ครับ
นะทำตัวเองไร้ไร้ไร้สมรรถภาพ ทำตัวเองเหมือนกับว่าทำอะไรก็ไม่เป็น เพราะฉะนั้นประชาชนกลุ่มนี้ก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไอ้กลุ่มที่เป็นคนขยันก็ลดลงไปเรื่อยๆ
ครับ
เศรษฐกิจทั้งประเทศก็จะพังหมดฮะ อันนี้คือพังในลักษณะเดียวกับประเทศสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ก็พังแบบนี้
ครับ ครับ
คือคนขยันกับคนไม่ขยัน
ครับ
มันเกือบจะ มีชีวิตเกือบจะเท่าๆกัน
ครับ
อันนี้คือรัฐสวัสดิการในแง่ลบนะฮะ
ครับ
ในแง่ลบก็คือถ้าเมื่อใดไปเก็บภาษีคนขยัน เอาไปอุดหนุนคนขี้เกียจเมื่อไหร่เนี่ยประเทศนั้นก็ล่มจมครับ
ครับ
นะครับแต่ถ้าไปเก็บภาษีคนรวยไปช่วยคนจนไม่มีใครเขาว่าหรอกครับ
จน ครับ
ใช่ไหมถ้าบังเอิญการรวยนั้นน่ะเป็นการรวยมาอย่างผูกขาด
ครับ
แต่ถ้าเขารวยเพราะเขาขยัน
ครับ
เขาเก่งเขาหัวดีเขาขยัน
ครับ
แล้วไปเก็บภาษีเขามากเกินไปเนี่ยเขาก็อพยพไปอยู่ประเทศอื่นครับไปเสียภาษีให้ประเทศอื่น
ครับ
นั้นแล้วประเทศที่จัดสวัสดิการมากๆเนี่ยต้องระวังนะครับ
ครับ ครับ
ว่าอย่าให้ประชากรกลายเป็นติดนิสัยขี้เกียจ
ครับ
แล้วไม่ทำงาน
ครับ
นะครับไม่ทำงานเลยก็สวัสดิการก็ต้องพอสมควรครับ
ครับ